นี่ โอ้นี่ปลาวันนี่หวะ
ยี่ตกปลาเจ ข้างทำไมแดง
ข้าง
มันผสมใช่ไหม โอ้กันแบบ เป็นแผลไม่ใช่เหรอ
นะครับก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ตกปลาครับ1 วัน 1 คืน เหมือนเดิมครับ แล้วก็ นี่ครับ
ทีมงาน
ทีมงานครับนี่ครับระบวยสิงปลา สิงปลาต้อยครับ <laughs> สิงปลาต้อยครับนี่ครับ แล้วก็ น้องป๋องของเราครับนี่ครับ น้องป๋องนี่มาเหมือนเดิมครับ แล้วก็โนนครับ น้าต้อมครับ กำลังผสมเหยื่อครับ
ครับผม
น้าต้อมครับ
วันนี้เต็มร้อยครับเต็มร้อย
นี่ครับ แล้วก็โนนครับนายยนครับ ยนสิงปลาตะเพียนครับ ไม่สนใจใครครับโหตกอย่างเดียวเลยครับผม ครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ลองไปลุ้นดูครับว่าจะมีปลาใหญ่เข้ามาหรือเปล่าครับ โอเคครับ หมายก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ1 วัน 1 คืน นอน
เดี๋ยวไม่แซวอีก
เบ็ดเยอะขนาดนี้ปลาจะเข้าเปล่าไม่รู้ โอ้โห อยู่ไหม
อยู่ไหมพี่ยนต์
เฮ้ย
โอ้โหกลางขนาดนั้นนะ
เมื่อกี้พี่วิทย์มันถอยด้วยอ่ะ ขึ้นลอยหรือจมน่ะ ไหนเล่า <laughs> ก็พี่วิ่งมาผมก็วิ่งมา โอ้ มันวิ่งไม่หยุดเลยนะน่ะพี่
กลางเลย เราก็ปัก
เอาเยอะเอาเยอะอาจารย์ยนเอาอีกแล้ว มันวิ่งไม่หยุดเลยเนาะ
เอาละเริ่มมีอาการแล้ว
เออทำไมงั้นอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่มีความคิดเห็น
บอกแล้วไอ้เฉียงเข้าไปตรงตอนั่นน่ะนั่นแหละไปที่เดิมมาเนี่ย เม็ดโฟมหายไหมพี่หายไปเม็ดหนึ่งกันนะ ยืดเลยเหรอ
อะไรเยอะ
อีสกก็ดิ
เบ็ดเยอะ เบ็ดยืด
สกใหญ่อะดิเนี่ย
ไหนครับ ว้ายโดนเบ็ดยืดเลยครับผม เบ็ดยืดเลยวิ่งไม่หยุด
สกใหญ่อะดิ
เออ ใหญ่ไหนแล้วเบ็ดไม่ดี
เบ็ดมาใกล้ๆนี่
จบ ครับ
เข้ากันเลยเหมือนรู้กับอันนี้เลยเนาะ
อาหารกลางวัน
อืม
เข้ากันนั่นเนี่ย
เดี๋ยวให้ได้ที่ก่อน
เอา
สักปัน
พี่ยศนั่งเผินเลยไหม
เดี๋ยวได้ที่
นู่นก็ยังไม่ได้ลาเหล้าเลยนะเอาเหล้าไว้เลยนะ
ครับผม
เราจะที่มากินข้าวกันนะ
บางทีไม่กินผักนะ
ขอปลาเลยนะ ที่ทางเอา ขอปลาด้วย ไหนทุกคน
น้ำเยอะๆเลยเผ็ดอะ
มันไหนเผ็ดวะ
นะครับ
โอ้โห
เต็มเลยเนี่ย เห็นนะ
อ๋อ
เห็น นายยนต์คนเดียวเลย โอ้โหนายยนต์นั่งแบบ
มากินกันด้วยกันแล้ว
ครับ FC ครับ อาหารกลางวันครับผม
ติดมือปะ โอ้ ข้าวเหนียวติดมือเราซะแล้ว
เนี่ยทำไม
ป๋องเอาสิ
พักกินข้าวก่อนฟ้า
เที่ยงแล้วครับปลาไม่เข้าแล้วครับ ตอนนี้ คนต้องเข้า <laughs> มากินข้าวก่อน
ผักปลูกเองเหรอ
ปลูกเอง
ดูยังว่า
ดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครับโอ้โห ปลาก็ไม่ค่อยเข้าครับร้อนมากเลยครับตอนนี้ครับ แดดร้อนมากครับ นะครับน้องหมองยังแย่เลย <laughs> โอ้โหร้อนจริงๆครับผม เดี๋ยวลองลุ้นกันต่อครับ ยังไม่ปลาไม่เข้าครับ แต่อากาศสุดยอดเลยครับความร้อนครับผม สายก่อนให้มันขย่มก็ วิดเลย เอา
ดึงสายไม้ตึง
โอ้โหอย่าเพิ่งจับก็ได้
อย่ายกอย่างนั้นนี่ปั่นเข้ามาดิจับเบ็ดนิ่งๆแล้วก็ปั่นมาให้มันตึงๆมันกระตุกมือไหม
ไม่งั้นก็วางไว้ก่อนก็ได้วางให้มันขย่มขย่มแล้ววิด ตั้งสายตึง ตั้งสายตึงไว้ คอยดูไว้ ไปแล้วมั้งนะ เงียบไปไปไป เดี๋ยวมันขยุบพอมันกดอีกทีวิทย์เลย จ้องไว้ก่อนโอ้โหบังไงมางี้ดิ มางี้มางี้มางี้
ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนี่
เออ
คุมหน้าลอกวัดเลยนะอย่าไปมัวปิดอยู่นะ มือปิดหน้าลอกแล้วก็วัดขึ้นเลย
เอาเป็นอย่างนั้นไปอีกเว้ย น่าจะไปวิทย์ <laughs> เว้ย เราจะไปวิทย์เออเป็นอย่างนั้นไป
อุ้ยปลา
เอา
เนี่ยเห็นตัวเลยเนี่ย
ปนิน
ฮะ
ปลานิล
นี่ตัวนั้นแหละกูว่า
นี่ ตัวนี้เลย
ตัวขนาดไหน
ฮะ
2 นิ้ว แต่ตัวนั้นแน่ว่าไปแล้ว2 นิ้ว
เอาเป็น
ไป มา
ยังไงอาจารย์ ยังไงอะไม่เงียบไปแล้ว
ไปแล้วมั้งตัวนั้น
ขึ้นมา เจอจานป๋องหลอกลั่นเลยมั้งเนาะ ไม่ได้ปิดหน้าหลอก <laughs> นั่น
ติดจริง
นั่นน่ะไม่หรอกโอ้โหแพ็คคู่อ่ะ
โอ้ยปลาทูนี่หว่าเนี่ย
แพ็คคู่ชูได้จับ นี่ไง
เป็นไงสอง
แล้วก็ผมเอาฟางไว้เนี่ย
ไซส์เดียวกับเฮียป๋องเปล่า
โอ้โหเป็นไง
ฟูครับดอก
ตายแล้วบอกเซียน
ก็ผมบอกผมไม่ค่อยได้ตกเหยื่ออย่างเงี้ย
ปุ๊กครับนานๆจะมีภาพงี้ ภาพหลุดภาพหลุด
ไม่หลุดอะจริงๆ
ฮะ
จริงๆเลย
ลืม
จะปิดกล้องให้หน่อยดิ
อ๋อเหรอ
อะไรวะแกมชับ
นี่ โอ้นี่ปลาวันนี่หว่าเมื่อกี้ปอกปลาทู
หางแดงแล้วข้างทำไมแดงมาแล้วนะ
ข้างมันไม่แดง
พันธุ์ผสมไงวะ
เฮ้ยปลามันโดนเหรอ
ไอ้โดกัดป่ะ
เฮ้ยปิดด้วย
มันไม่ได้เป็นแผลไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเดี๋ยวไม่ถ่ายให้เลยวะ
อยู่ไหม อยู่ว่าตะเพียนว่า
มาแล้วครับแต้มแรกครับ
เพียนเต็งงามๆอาจารย์ยนต์ครับมาแล้ว
แต้มแรกของตะยน
ได้เปล่าไม่รู้
ได้
ถ้าได้ก็สิงตะเพียนน่ะ
โอ้โห หยุดปั่นเลยตะเพียนทอง
สิงปลาตะเพียนใช่ป่าวะ
พี่ยนต์ พอเวลาปั่นพี่ทำไมหงาย ไม่ได้เลย
เออเฮ้อ
เป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ด้วยแล้วบอกได้ โอเค ไม่รู้ครับ